ค่ะ ในบทพยัญชนะหนังสือเล่มจิตมโนวิญญาณ หัวข้อธรรม ความแตกต่างระหว่างอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกษุปัญญาวิมุตติ หัวข้อธรรมที่ 48 ในเล่มจิตมโนวิญญาณ พระศาสดาตรัสกับภิกษุทั้งหลายซึ่งเป็นสาวกของพระองค์ เป็นบริษัทของพระองค์ว่า ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้ว เพราะเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับไม่เหลือ เพราะไม่ยึดมั่นในรูป จึงได้นามว่า สัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุผู้หลุดพ้นด้วยปัญญา ก็หลุดพ้นแล้ว เพราะเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับไม่เหลือ เพราะไม่ยึดมั่นในรูป จึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้ว เพราะเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับไม่เหลือ เพราะไม่ยึดมั่นในเวทนา เพราะไม่ยึดมั่นในสัญญา เพราะไม่ยึดมั่นในสังขาร จึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุผู้หลุดพ้นได้ด้วยปัญญา ก็หลุดพ้นแล้วด้วยเพราะเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับไม่เหลือ เพราะไม่ยึดมั่นในสังขาร จึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะหลุดพ้นแล้ว เพราะเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับไม่เหลือ เพราะไม่ยึดมั่นในวิญญาณ จึงได้นามว่าสัมมาสัมพุทธะ ภิกษุทั้งหลาย แม้ภิกษุหลุดพ้นได้ด้วยปัญญา ก็หลุดพ้นเพราะเบื่อหน่าย เพราะคลายกำหนัด เพราะดับไม่เหลือ เพราะไม่ยึดมั่นในวิญญาณ จึงได้นามว่าปัญญาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย ในข้อนั้นจะมีอะไรเป็นความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเหตุที่แตกต่างกัน ระหว่างตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกษุผู้ปัญญาวิมุตติ ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ทำมรรคที่ยังไม่เกิดขึ้นให้เกิดขึ้น ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครรู้ให้มีคนรู้ ได้ทำมรรคที่ยังไม่มีใครกล่าว ให้เป็นมรรคที่กล่าวกันแล้ว ตถาคตเป็นผู้รู้มรรค เป็นผู้รู้แจ้ง เป็นผู้ฉลาดในมรรค ภิกษุทั้งหลาย ส่วนสาวกทั้งหลายบัดนี้ เป็นผู้เดินตามมรรค เป็นผู้ตามมาภายหลัง ภิกษุทั้งหลาย นี่แหละเป็นความผิดแผกแตกต่างกัน เป็นความมุ่งหมายที่แตกต่างกัน เป็นเหตุที่แตกต่างกันระหว่างตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะกับภิกษุปัญญาวิมุตติ กราบสาธุธรรมคำของพระศาสดา